สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้ง ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์และเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการในฉนวนกาซารวมถึงซีเรียอย่างต่อเนื่องกำจัดผู้ก่อการร้ายได้จำนวนมาก และพบกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนจากอียิปต์ที่ขนอาวุธเข้าสู่อิสราเอลและฉนวนกาซาสกัดได้เรียบร้อย และเกิดเหตุระเบิดอย่างรุนแรงที่ประเทศซีเรียคาดอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพไปโจมตีจนทำให้เสียหายยับเยิน เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลอีกแล้วนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลในการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายและฐานที่มั่นหรือตำแหน่งสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มีฉากการสู้รบที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงในฉนวนกาซาหลายครั้งหลายคราจนทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงรุนแรงได้ทำให้ฐานฮามาสพังราบพนาสูญไป และสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ามีสมาชิกระดับสูงจำนวนอย่างน้อย หก คนของกองกำลังทางทะเลของกลุ่มฮามาสถูกสังหารในการปฏิบัติการหลายครั้งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเวตประกาศไว้ โดยผู้บัญชาการกองทัพเรือฮามาสตกเป็นเป้าหมายระหว่างการลุกคืบในฉนวนกาซาซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม โดยกองทัพระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวนำโดยกองทัพเรืออิสราเอลและกองทัพข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอากาศอิสราเอลได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้จนทำให้ดับสยองคาฐานที่มั่นที่กองทัพอิสราเอลจัดการอย่างหนักหน่วงและรุนแรงแบบนี้ถ้าไปร้องจากเครื่องบินรบเทพส่งระเบิด JDAM มายิงถล่มซัดตุ้มซัดตุ้มแบบนี้นะครับส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กองทัพอิสราเอลเผยว่ามีผู้ที่ต้องการตัวและเป็นระดับผู้บัญชาการกองเรือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเหตุการณ์ครั้งนี้ไปโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าเจ้าที่ฮามาสเคยโจมตีทางทะเลต่อทหารอิสราเอลและพลเมืองชาวอิสราเอลและบางส่วนยังมีส่วนร่วมในการวางแผนโจมตีในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย และกองกำลังป้องกันอิสราเอลและหน่วยซินเบตได้ตั้งชื่อบุคคลเหล่านี้ว่าริมซีซาลาผู้บัญชาการของกองกำลังทางเรือในฉนวนกาซาทางตอนเหนือและนายจามานอันบาบาผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือในตอนกลางของฉนวนกาซา นายลาตาบอาบูซามิฮัน ผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือในเมืองกาซา นายโอมาอาบูจาราลา ผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือในเมืองคานยูนิส นายโมฮัมเหม็ด กัตตา ผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือในเมืองราฟา และนายอามัดอาลี ผู้สืบทอดตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือในเมืองกาซาจากอาบูซาฮิบันนะครับพี่น้อง งานนี้ครับอิสราเอลก็ตามกวาดล้างจนทำให้สามารถปลิดชีพพวกเขา และมีการถล่มโจมตีพื้นที่ต่างๆในฉนวนกาซาที่มีส่วนร่วมในการก่อการร้ายและเป็นฐานที่มั่นของพวกเขาจะนำมาสู่การปลิดชีพพวกเขาดับสยองคาที่ไปอย่างน้อยหกคนและคาดว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนอื่นๆนะครับถูกปลิดชีพดับเกลื่อนสยองไปด้วยในเหตุการณ์นี้เพราะว่ามีการโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงยับเยินซะขนาดนั้นทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ก่อนล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับสำหรับกองทัพอิสราเอลที่ต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาให้หายไปจากแผนที่โลกให้ได้ต่อไปเพื่อไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้อีกการต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลยังปฏิบัติการอย่างเข้มข้นในตำแหน่งที่มีศัตรูของอิสราเอลและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับอย่างฉากการสู้รบนี้เป็นการปฏิบัติการในพื้นที่ของประเทศซีเรียนะครับที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลเข้าบุกจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มติดอาวุธในประเทศซีเรียที่มีภัยคุกคามและคลังอาวุธรวมถึงจุดต่างๆที่เป็นจุดซ่องสุมอาวุธนะครับของกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มติดอาวุธในประเทศซีเรียจึงนำมาสู่การกวาดล้างและมีเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลนะครับได้ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาใช้อาวุธครบมือของพวกเขาและกำลังพลภาคพื้นดินที่เตรียมพร้อมมากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซารวมถึงมียานเกราะรถถังจำนวนมากนะครับเข้าร่วมปฏิบัติการในเหตุการณ์ครั้งนี้รวมถึงรถปราบดินด้วยนะครับพี่น้องและรถถังรุ่นเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลที่อิสราเอลนั้นผลิตเองนะครับใช้ปฏิบัติการในพื้นที่ทะเลทรายในฉนวนกาซาแห่งนี้เพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ก็เป็นการสู้รบในตะวันออกกลางที่เป็นกองกำลังภาคพื้นดินที่ต้องฝ่าดงทะเลทรายไปแบบนี้ที่ขบวนยานเกราะรถถังก็ต้องมีรถปราบดินไปด้วยนะครับพี่น้องเพราะว่าทะเลทรายบางจุดก็เคลื่อนที่ผ่านไปยากนะครับจึงต้องใช้รถปราบดินหรือรถแนวแทรกเตอร์นะครับพี่น้องช่วยกันกวาดดินออกให้รถถังหรือยานเกราะหรือทหารราบของกองทัพอิสราเอลผ่านไปได้และยังมีภาพเหตุการณ์ที่ปฏิบัติการในพื้นที่ของประเทศซีเรียนะครับที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลทั้งเดินเท้าทั้งขึ้นรถนะครับในคลิปเหตุการณ์นี้ก็เป็นการเดินเท้าในการปฏิบัติการในประเทศเลบานอนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ให้สิ้นซากให้ได้เช่นกันนะครับจึงมีภาพการปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลมาให้เห็นแบบนี้จนทำให้กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายและทำลายฐานที่มั่นรวมถึงจุดซ่องสุมยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายหรือศัตรูของประเทศอิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องนะครับด้วยน้ำมือของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลที่สู้รบเพื่อชาติอย่างเข้มแข็งและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่ มีโดรนปริศนาจากประเทศอียิปต์ขนอาวุธเข้าสู่อิสราเอลและฉนวนกาซาอีกแล้วนะครับ ซึ่งประเทศอียิปต์นั้นก็เป็นประเทศมุสลิมนะครับพี่น้อง อาจจะมีการส่งอาวุธมาให้กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงด้วยกันมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่กองทัพอิสราเอลสามารถสกัดโดรนครั้งนี้ได้อีกแล้วนะครับ ที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้สกัดความพยายามลักลอบขนอาวุธจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลโดยใช้โดรนนะครับ เมื่อช่วงคืนนี้ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ระบุว่ากองกำลังของกองพลบาสเคลัสที่ปฏิบัติการในพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลเดดซีพบโดรนลำหนึ่งบินข้ามพรมแดน และต่อมากองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าโดรนลำดังกล่าวนั้นได้ขนส่งปืนพกเจ็ดกระบอกนะครับ และมีการสกัดกั้นโดรนลำดังกล่าวจนทำให้ร่วงตกลงมาและยึดไว้ได้ และนำส่งตำรวจอิสราเอลให้ทำการสอบสวนต่อไปนะครับว่าใครเป็นคนสั่งการให้ขนมาใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลและจะนำเข้าสู่ฉนวนกาซานะครับพี่น้อง ตามภาพนิ่งที่ปรากฏบางส่วนที่สื่อของอิสราเอลรายงานไว้ ที่เหตุการณ์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินชาวอิสราเอลได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยโดรนลำนี้ส่งอาวุธให้กับผู้ที่ไม่หวังดีกับประเทศอิสราเอลอาจจะทำให้มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากปืนพกเจ็ดกระบอกที่ขนมากับโดรนที่ขนมาจากอียิปต์ครั้งนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ระเบิดอย่างรุนแรงในพื้นที่ของประเทศซีเรียนะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ไฟลุกวาบขึ้นมาแบบนี้ที่เป็นการระเบิดที่บริเวณเมืองแห่งหนึ่งนะครับ ทางตอนเหนือของซีเรียที่มีการระบุว่าเป็นที่เกี่ยวกับเก็บอาวุธของระบบการปกครองเก่าของนายบาซาอัลอัสซาดที่ถูกโค่นล้มไปนะครับ และงานนี้กองทัพอิสราเอลคาดว่าเป็นผู้โจมตีในเหตุการณ์ครั้งนี้ จึงได้นำมาสู่การส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีนะครับ จนทำให้มีแสงลุกวาบขึ้นมาแบบนี้คาดว่าเสียหายไปไม่น้อยแน่นอนบริเวณดังกล่าวที่กองทัพอิสราเอลนั้นต้องการกำจัดภัยคุกคามจากทุกที่ที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลไม่ให้มีโอกาสที่จะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลในอนาคตอันใกล้และอันไกลต่อไปนะครับ ก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ